สำหรับครูนะครับก็ขอบใจพี่ๆนะครับที่มาทำหลายปีแล้วที่เราไม่มีบรรยากาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะครับนักเรียนทุกคนนะครับ ยังไม่ต้องไปนะครับ ไปที่ห้องเรียนเลยนะครับไปทำความสะอาดห้องไปดูเก้าอี้ว่าเก้าอี้พอไหมถ้าไม่พอยังไงนะครับหรือห้องไม่สะอาดก็ไปช่วยกันทำความสะอาดนะครับโดยตอนนี้นะครับจะมีอุปกรณ์เท้าพวกเราอยู่ตรงนู้นหมดเลย ให้ไปใส่รองเท้าก่อนเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตให้ไป ไปใส่รองเท้าก่อนดีกว่า แล้วก็กลับมานั่งที่เดิม เอาอย่างนี้นะครับเอาครับพี่มมสี่ไปก่อนมหนึ่งอย่าเพิ่ง มันจะวุ่นวายเดี๋ยวพี่มสี่ไปก่อนครับใส่รองเท้าเอากระเป๋าสัมภาระเรารีบกลับมานั่งนะครับถ้าช้าเราก็ได้กลับบ้านช้านะครับ ดูรองเท้าตัวเองดีๆนะครับ ยังใหม่อยู่ขวดน้ำนี่ถ้าห้องไหนบริเวณห้องไหนยังอยู่นะครูไม่ปล่อยนะ ให้อยู่ก่อน ขวดน้ำนะครับของใคร เก็บไว้ด้วย เอาได้แล้วรีบกลับเข้ามาครับห้องไหนเสร็จ